ทีพร้อมด้วยพระมหาเถระพระเถระชั้นผู้ใหญ่ทั้งห้าร่างของท่านผู้ถึงแก่กรรมคือคุณแม่พจนี ณ ป้อมเพชรยังปรากฏเป็นประจักษ์พยานสัจธรรม อาราธนาพระเถรานุเถระพระเถระชั้นผู้ใหญ่จำนวน5รูปรับอาราธนาพิจารณาผ้าบังสุกุลตามลำดับ เพื่อเสร็จสิ้นความรักความผูกพันที่มีต่อคุณแม่พจนี ณ ป้อมเพชรนั้นเป็นจำนวนมากครับ กับวณิชสารา5เป็นลำดับที่6จากนั้นจะได้เชิญท่านผู้เกียรติ ที่กรุณาให้เกียรติร่วมพิธีการทั้งปวงนั้นขึ้น
พจนี ณ ป้อมเพชรที่ดิฉันกล่าวถึงนี้ท่านคือคุณยายเล็กของดิฉันค่ะ และท่านยังเป็นคุณย่าเล็กของหลานๆคนอื่นอีกเช่นกัน ดิฉันมีความภูมิใจที่ได้รับมอบหน้าที่มาเพื่อเล่าถึงประวัติของคุณยายโดยย่อดังนี้ค่ะ คุณยายได้ถือกำเนิดในวันที่ 17 สิงหาคม พ.ศ. 2471 ที่จังหวัดสระบุรี เป็นธิดาของพันตำรวจเอกพิเศษพร้อมและคุณรัญจวน ณ ป้อมเพชร ในวัยเด็กท่านได้เติบโตมาในค่ายอดิศรอันเป็นสถานที่ที่บิดารับราชการที่ต้องโยกย้ายไปใช้ชีวิตวัยเยาว์ต่อที่ค่ายสุรนารีจังหวัดนครราชสีมา จนถึงช่วงสงครามเอเชียบูรพาที่ทางครอบครัวได้ย้ายกลับมาในพระนครกรุงเทพโดยพำนักอยู่ที่บ้านในเขตวังบางขุนพรหม ชีวิตและบ้านเมืองในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองมีความเป็นอยู่อย่างลำบาก ต้องคอยหลบเข้าหลุมหลบภัยเมื่อมีสัญญาณทางอากาศเตือนที่ครั้งหนึ่ง ที่มีเสียงสัญญาณเตือนในระยะใกล้คาดว่าจะมีการระเบิดลงที่โรงไฟฟ้าสามเสน ทุกคนเป็นห่วงมากเพราะคุณยายพาน้องชายออกไปข้างนอกเมื่อสิ้นเสียงคุณยายได้แสดงความเป็นผู้นำที่ดีกล้าหาญสามารถพาน้องชายกลับบ้านได้อย่างปลอดภัยท่ามกลางความโล่งใจของทุกฝ่าย เมื่อคุณยายสมรสกับคุณตาร้อยตำรวจตรีเสมอดามคงหรือพลตำรวจโทเสมอดามคง ท่านได้ใช้ชีวิตเช่นภรรยานายตำรวจทั่วไป ย้ายติดตามสามีไปหลายโรงพักในนครบาลเช่นสน.พญาไทสน.ชนะสงครามสน.สำราญราษฎร์สน.พระราชวังและสน.บางรัก ว่านางพจนี ณ ป้อมเพชร ปฐมดิเรกคุณาภรณ์ได้ถึงแก่กรรม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานหีบทองลายสลักพร้อมด้วยเครื่องเกียรติยศประกอบศพและพระราชทานเพลิงศพณ เมรุวัดมกุฏกษัตริยารามเขตพระนครกรุงเทพมหานคร ในวันอาทิตย์ที่ 16 มีนาคม 2568 นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณล้นเกล้าล้นกระหม่อมหาที่สุดมิได้ หากความทราบโดยญาณวิถีถึงดวงวิญญาณของนางพจนี ณ ป้อมเพชรได้ด้วยประการใดในสัมปรายภพย่อมจะมีแต่ความปิติโสมนัสและซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณ เป็นล้นพ้น ที่ได้รับพระราชทานเกียรติอันสูงยิ่งในวาระสุดท้ายแห่งชีวิต ข้าพระพุทธเจ้าผู้เป็นบุตรธิดาและหลานๆขอพระราชทานกราบถวายบังคมแทบเบื้องพระยุคลบาท ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ อย่างหาที่สุดมิได้ และจะเทิดทูนไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อม เป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพุทธเจ้าและวงศ์ตระกูลตลอดไป ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าผู้แทนตระกูลณ ป้อมเพชรและตระกูลดามพงศ์
ลำดับ และขอกราบอาราธนาพระมหาเถระดังมีราชทินานามดังนี้โปรดพิจารณาผ้าไตรบังสกุล กราบอาราธนาพระเดชพระคุณพระพรหมสิทธิ์กรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าคณะภาค 11 และเจ้าอาวาสวัดสระเกศราชวรมหาวิหาร พระเดชพระคุณพระพรหมเสนาบดีที่ปรึกษากรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าคณะภาค 7และเจ้าอาวาสปทุมคงคาราชวรวิหารพระเดชพระคุณพระธรรมวชิรปัญญาจารย์รองเจ้าคณะภาค 5และผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามพระเดชพระคุณพระเทพปฏิภาณกวีผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดประยุรวงศาวาสวรวิหารและพระเดชพระคุณพระเทพวชิรญาณกวีผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษกกราบอาราธนาด้วยความเคารพอย่างยิ่งครับ ครับเรียนเชิญทุกท่านกรุณายืนในโอกาสนี้ครับเรียนเชิญทุกท่านครับ